หยุดอย่าเพิ่งคิดเรื่องหย่าถ้ายังไม่ได้ฟังคลิปนี้ สวัสดีค่ะครูไอวี่นะคะครูมีชีวิตการแต่งงานที่ยอดเยี่ยมเราอยู่ด้วยกันมา สิบหก ปีแล้วค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าครูโชคดี แต่เป็นเพราะครูชอบศึกษาเรียนรู้ศาสตร์แห่งความสัมพันธ์แล้วนำมาปรับใช้กับชีวิตคู่ของตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีความท้าทายในชีวิตคู่ และอยากจะหย่าให้เร็วที่สุดก่อนจะไปถึงจุดนั้นครูมี สาม วิธีที่จะช่วยปกป้องชีวิตการแต่งงานของคุณ และอยู่แบบดีขึ้นกว่าเดิมทำได้แบบนี้ค่ะ ข้อแรกอย่าเป็นยักษ์ค่ะ เวลาเราเจอหน้ากันละกัน สามีคุณรู้สึกหรือเปล่าคะ ว่าเขากำลังต้องป้องกันตัวจากอันตรายอะไรบางอย่าง รังสีอำมหิตจากสีหน้าและแววตาของคุณ ข้อสอง คุณแต่งงานกับผู้ชายที่น่ารักตรงตามสเปคของคุณเลย คุณเลือกเขาและเขาก็เลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณ นั่นคือการตัดสินใจเลือกที่ดีที่สุดของคุณทั้งคู่ในตอนนั้น มองเข้าไปข้างในให้เห็นคนที่คุณรัก ข้อสาม นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากที่สุด แต่ได้ผลดีที่สุดนั่นก็คือ คุณต้องเป็นคนที่เปลี่ยนก่อน คู่แต่งงานที่กำลังมีความท้าทายต่างคิดว่าตนเองเป็นคนถูก และคนคนนั้นคือคนที่ต้องทำหรือไม่ทำสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม แต่ครูจะบอกว่าถูกหรือไม่ถูกมันไม่สำคัญ คุณอาจจะเป็นคนที่ถูก แต่ไม่ได้มีชีวิตการแต่งงานอีกต่อไป เรามักจะคิดว่าเราทำดีอยู่แล้ว เขาต่างหากล่ะเป็นคนที่ต้องเปลี่ยน ความจริงก็คือมันยากที่จะให้คนอื่นเป็นคนที่เปลี่ยนก่อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณกล้าหาญมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงก่อน เขาคนนั้นจะเปลี่ยนไปพร้อมๆกับคุณ แต่ไม่ใช่เขาจะยอมเปลี่ยนก่อน และเพราะว่าคุณเป็นคนที่ดูครูไอวี่อยู่ตอนนี้ ตัดสินใจค่ะ เปลี่ยนสักเรื่องหนึ่งในวันนี้ ง่ายที่สุด เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนน้ำเสียง เปลี่ยนแววตา กลับไปสู่พื้นฐานที่สำคัญที่สุด เรามีชีวิตคู่มานี้เพื่ออะไร เพื่อมีความสุขใช่ไหม เพื่อมองเห็นสิ่งดีๆในกันและกันใช่ไหม คุณสามารถทำให้ชีวิตแต่งงานนี้กลับมาหวานชื่นเหมือนเดิม เหมือนวันแรกๆได้ และไม่ต้องนำไปสู่การหย่าร้าง ให้เป็นแผลในใจทุกๆคน สำหรับใครที่อยากเรียนรู้วิธีมีชีวิตการแต่งงานที่ยอดเยี่ยม คุณแนะนำไปเจอกันที่คอร์สคำพูดเสกให้สามีรัก ทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อพัฒนาคุณภาพความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ มีผลดีกับลูกๆ เพราะหนึ่งในวิธีการเลี้ยงลูกที่ดีที่สุด คือการมีชีวิตแต่งงานที่มั่นคง ของขวัญที่ดีอีกชิ้นหนึ่งที่คุณจะมอบให้ลูกได้ คือรักพ่อของเขา คือรักแม่ของเขาค่ะ รักกันและกันเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นและทำตาม สนใจเข้าเรียนคอร์สนี้ครูมีราคาพิเศษให้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แคปหน้าจอนี้ทักได้ที่ ไลน์ แอด ครูไอวี่นะคะ ชีวิตคู่ของคุณดีได้เหมือนกับวันแรกที่แต่งงานกัน ครูไอวี่ สวัสดีค่ะ